รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการวัฒนธรรมสร้างชาติ จะพาท่านไปชม สถาปัตยกรรมสร้างสรรค์งานด้านศาสนสถาน ศาสนาคือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ด้านความเชื่อความศรัทธา และประเทศไทยของเรานั้นมีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งวันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปชมใน3สถานที่ เรื่องของศาสนสถานตามผมไปครับ ศาสนสถานสถานที่แรกจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสสถาปัตยกรรมซึ่ง สรรสร้างโดย พระคุณเจ้า เจ้าอาวาสวัดถ้ำประทุน จังหวัดอุทัยธานีครับ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ของท่านเจ้าอาวาสได้เห็นความสำคัญ จึงทำให้เกิดสถาปัตยกรรม กลายเป็นจุดเด่น เป็นแรงดึงดูด เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ โดยเชื่อมโยงกับความเชื่อความศรัทธาด้านศาสนา จึงทำให้เกิด อาคารสถานที่รูปแบบสถาปัตยกรรมที่สวยงามโดดเด่น มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัวตามผมไปครับ
คือว่ามันมีเหตุ ว่าเราอยู่กับ ธรรมชาติใช่ไหม เราไป บิณฑบาตเนี่ย เราก็จะเห็นพวกรากไม้ตอไม้ เก่าๆแล้วก็ มีความรู้สึกว่า ดูมันแข็งแกร่งดีแล้วสวยแบบธรรมชาติ ก็เลย เก็บรวบรวมไว้ อาจจะสร้างอุโบสถเนี่ย พอสร้างขึ้นเนี่ย เราก็ได้คิดว่ารากไม้เนี่ยน่าจะทำได้ เราก็มาประยุกต์ว่า เอามาทำพื้นบ้าง ทำแผ่นฝ้าบ้าง โดยเฉพาะก็เป็นวัสดุที่ เราไม่ต้องซื้อหา ชาวบ้านเนี่ย ก็มีส่วน ร่วมสร้างโบสถ์ได้ บางคนก็บริจาคให้ ต่อสองต่อ บางบ้านเนี่ยก็รวบรวมมาเป็น 10-20 ปีแล้วคนชอบต่อไม้เนี่ยก็ถวายวัดมาร่วมสร้างอุโบสถด้วยกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเห็นนี่คือมาจากธรรมชาติ ป่าเขาลำนาวหมกไผ่ไม้ที่ถูกตัดรากไม้ที่ถูกทิ้งขว้าง หลวงพ่อท่านมาจากธรรมชาติแต่แฝงด้วยคำสั่งสอน ท่านรู้ไหมครับว่าไม้ต่างๆที่มาเป็นรากไม้เนี่ยเป็นไม้มงคลซึ่งเป็นวัฒนธรรมเป็นความเชื่อทางด้านของประเพณีหรือเป็นของในชุมชนเช่นไม้กันเก่า กันเก่า คือ กลั่นกรองชีวิตจิตใจเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันแฝงด้วยความเชื่อความศรัทธา หลวงพ่อใช้หลักทางศาสนาหลายอย่างเป็นการพัฒนาพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับในการที่กำหนดอะไรขึ้นมานะครับ
เราสร้างกันมาเนี่ย ยกตัวอย่างเนี่ย คนที่มาเที่ยวมาชมเนี่ย มาเห็นแล้วเนี่ย โอ้ เมื่อมีโอกาสหน้า สถานที่สัปปายะ มาเที่ยววัดแล้วถ้าไม่มี สิ่งใดที่เขาดึงดูดเข้ามาเนี่ยเขาก็ วัดคือวัดแต่ไม่มา เราก็เป็นอุโบสถนะ
ครับ
เราก็จะเน้นเกี่ยวกับประวัติพุทธศาสนา ทีนี้เราจะใส่ประวัติอย่างก็นี่เราจะไปใส่พระหมดมันก็ คนที่ อาจจะมา รุ่นใหม่เนี่ย จะมามองพระเฉยๆก็มันคงจะ
เรื่องความสนใจนะ
ความสนใจคงจะน้อยลง นี่เราก็ต้องให้มันดูแบบว่าประยุกต์ให้คนแบบสนใจมาหน่อย
ท่านก็ใช้กุศโลบายโดยใช้สิ่งที่ท่านมี และงานตกแต่งเพื่อดึงดูดพุทธบริษัทประชาชนเข้ามาเข้าหาวัด สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือวัฒนธรรมสร้างชาติแต่สิ่งนี้คือศาสนาสร้างชาติ ท่านผู้ชมครับนี่คือเป้าหมายสำคัญของรายการเราที่จะนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าที่เราเรียกมันว่าวัฒนธรรมนะครับต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติวันนี้ศาสนาคือส่วนสำคัญในการสร้างชาติสร้างวัฒนธรรมอย่างยกตัวอย่างที่วัดถ้ำประทุนแห่งนี้โดยได้รับความรู้นะครับความกรุณาจากหลวงพ่อนะครับ
โมทนาสาธุ คือว่าปริศนาธรรมที่อาตมาคิด ที่ว่าได้ศึกษามาจำมาก็ว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย ผู้ที่จะมาบวชเนี่ย มี ชั้นวรรณะ ต่างกัน เมื่อเข้ามาบวช ในธรรมะพระเจ้าแล้วเนี่ย เรียกว่าเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นระเบียบเดียวกัน ถึงจะมาจากคนดีคนจนคนรวย คนชั่วยังไงก็แล้วแต่ เมื่อมาอยู่ในธรรมะพระเจ้าเนี่ย เสมอภาคกันหมด ก็เหมือนรากไม้ที่เรามาเนี่ย บางตอก็สวยบางตอก็ไม่สวย เบี้ยวบูดกลมบ้างพอเรามาจัดให้เป็นระเบียบเนี่ย มันก็ดู สวยสดงดงามเหมือนธรรมะพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้
น้อยลงเยอะเลยนะ
กฟผ.กำหนดแผนจัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน
เอ้าเฮ้ยคาร์บอน มา
ปลูกป่าเพื่อดูดซับ
ไป
กักเก็บ เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์ สนับสนุนลดหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนกฟผ. Control อยู่หมัดพร้อมจัดการ CO2
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
การรถไฟแห่งประเทศไทย เดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางราง เพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อรถไฟชานเมืองสายสีแดง โครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
พี่มิ้วแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการสู่ Digital Airport กับมาตรการคุมเข้มทั้ง 6 สนามบิน สู่การเปิดประเทศ เปิดโอกาสขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทย AOT พร้อมเพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
วัดวังสาริกา คือศาสนสถาน และวันนี้สิ่งที่สรรสร้างเสริมเติมแต่งปรับปรุงพัฒนา คือ อาคารอุโบสถหรือโบสถ์ไม้ เป็นสถาปัตยกรรมพื้นบ้านที่เหลือแห่งเดียวของประเทศไทย นี่คือวัฒนธรรมสร้างชาติ ต้นทุนคือโบสถ์เก่า จากภูมิปัญญาจากการมีส่วนร่วมร่วมไม้ร่วมมือกันของชุมชน วันนี้ถูกการพัฒนาต่อยอด และทำให้วัดแห่งนี้ยังคงมีชีวิตชีวา เป็นศูนย์รวมของชุมชนผู้คน
ขอเจริญพร อาตมาภาพพระครูเทศธรรมสาธิต เจ้าวาดวัดวังสาริกาวังสาริกานี้ ก็ถือว่า เป็นวัดหนึ่งในเขตตำบลหนองกระทุ่ม ที่มีโบราณสถาน แล้วก็วัตถุที่อยู่ในวัดที่สร้างเป็นกุฏิเป็นศาลา แล้วก็เป็นอุโบสถหลังนี้ซึ่งเป็นไม้ นะสิ่งต่างๆที่เป็น นะถาวรวัตถุในวัดเรานะซึ่งมันชำรุดนะในช่วงที่อาตมามาอยู่ใหม่ๆ สภาพมันชำรุดมากนะฝาก็หลุดลงมา ฝ้าเพดานก็ร่วงลงมานะร่วงลงมาตามอายุของไม้ ความคิดของอาตมาภาพเองเนี่ยไม่คิดที่ว่าจะรื้อทิ้ง นะเพราะว่าเห็นคุณค่าและความสำคัญ นะความสำคัญของญาติโยมที่เขา สร้างกันมา เสียสละนะเวลาเสียสละไม้เสียสละ สิ่งของที่จะมาทำเป็นอุโบสถหลังเนี้ย ก็มาบูรณะต่ออันไหนที่เราพอหาไม้ได้ พูดกับญาติโยมแล้วก็มีไม้อะไรก็ขอไม้เข้ามาบูรณะเป็นไม้ให้หมด
คุณลงตอนที่หาไม้เนี่ยนะได้มีไม้มีบริจาคเข้ามาใช่ไหมครับ ไม้ในส่วนใหญ่เป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่าที่อยู่ตามบ้านที่เก็บไว้ใช่ไหมครับ
นี่ก็ท่านพระครูก็ประชุมในฐานะ บริจาคของพุทธบริจาคของวัดน่ะก็มีคนเสนอว่าไม้ฉันมีไม้นั้นมีแต่ชาวบ้านที่อยู่เนี่ยมันเป็นถิ่นกันดารส่วนมากจะไม่มีเงินโดยภาพรวมแต่มันยังมีความสนุกที่ว่าวัดเก่าวัดแก่ ผมดีใจ ผมขอทำด้วย
คือ
นี่คือที่มาของไม้และเสร็จแล้วไม้เนี่ยก็ไม่ใช่ในมีปัจจุบัน เป็นไม้มะค่าสมัยยุคเป็นร้อยปีผ่านมาแล้วเก็บต่อกันมานะครับ นี่เสร็จแล้วความศรัทธาและความเชื่อมั่นของเขา และก็มีผู้ประสานงานที่เขามาทำบูรณะโบสถ์เนี่ยเขายินดีมอบไม้ให้ นั่นคือความศรัทธานั่นคือความเชื่อมั่นนั่นคือความรัก
อย่างที่ผมพูดเสมอเลยว่าสังคมในชนบทเนี่ย บางทีไม่ต้องบอกเขาแต่หากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมคือสิ่งความเชื่อความศรัทธาที่ ร่วมกันมาเมื่ออดีตใช่ไหมครับคนชนบทเนี่ยจะมีความผูกพันนะกับวัด ดังนั้นเนี่ยพอมีอะไรที่วัดอยากขอความช่วยเหลือไม่ต้องบอกครับ อันนี้คือกุศโลบายของคนโบราณว่ามีศาสนาเพื่อเป็นเครื่องร้อยเรียง ผู้คนในชุมชน ยกตัวอย่างอย่างโบสถ์หลังนี้ท่านผู้ชม
ใช่แรงศรัทธาของญาติโยมทั้งนั้นไอ้ที่เขาทราบว่าเราจะบูรณะเป็นพื้นไม้เป็นอุโบสถไม้เราเนี่ย เขาก็ มีศรัทธาเขาก็แจ้งมา ให้เราไปเอาไม้มาทำการบูรณะ นะอย่างลูกกงท่านด้านหน้าก็เหมือนกัน นะทั้งหมดที่ทำใหม่นี่ก็คือมันเป็นพื้นไม้ใหม่ทั้งหมด นะที่เขาให้มา อันนี้ก็ ถือว่า ได้รับความร่วมมือจากญาติโยมหลายๆคน นะที่เห็นความสำคัญ นะในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังเนี้ย นะเพื่อ นะไว้ใช้นะในการ ประกอบกิจทาง ศาสนาเนาะเช่นการบวชนาคนะการ ทำสังฆกรรมต่างๆนะที่เกี่ยวกับนะทางพระพุทธศาสนาเรา เป็นความปลื้มใจโยมเป็นความปลื้มใจที่ นะครั้งหนึ่งที่ได้บูรณะ นะอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาก็เพื่อ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยมในทางพระพุทธศาสนา
ศาสนาคือวัฒนธรรมความเชื่อความศรัทธา สิ่งที่เราคิดว่าธรรมดา มันไม่ธรรมดาสำหรับคนต่างถิ่น ดังนั้นที่นี่มันก็สอดรับกับกิจกรรมสมัยใหม่ คนชอบไปท่องเที่ยว ซึ่ง ผมคิดตั้งแต่แรกนะว่า ผมรู้ว่าถ้าไปเสร็จแล้วต้องเป็นอย่างนั้น และที่เหนืออื่นใดนะก็คือเจ้าฟ้าเทพบดินทร์นะท่านได้เสด็จมาที่นี่ ซึ่งทำให้ผมก็คิดว่า ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ถึงที่สุดแล้วแล้วก็ชื่นชมผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนกำนันเนี่ยซึ่งผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ความร่วมมือร่วมใจทางด้านนี้ใหญ่เป็นเรื่องปกติของสังคมไทย อย่างวันนี้ มีใครไปขอเลยว่าจะเอาไม้ มีใครไปขอหรือคุณต้องมาเคารพศรัทธาไม่มีหรอก พอเอ่ยปากเปล่าประกาศเสียงตามสายมาเอง ถามว่าอย่างกำนันผู้ใหญ่ผมพูดแล้วผมก็ตื้นตันนะอย่างกำนันพูดทุกครั้งก็ตื้นตันใช่ไหมมีใครไปบอกไอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเองถามว่าทำไมเกิดเพราะสิ่งนี้มันเป็นวัฒนธรรม มันเป็นวิถีชีวิตที่มันปลูกฝังเนี่ย กับคนชนบทมานานแสนนานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันคือวัฒนธรรมของชาติมันเป็นวัฒนธรรมเป็นความเชื่อที่สะสมกันมา ต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติได้สร้างสรรค์สิ่งที่มีทั้งคุณค่าและมูลค่าให้กับสถานที่แห่งนี้คือวัดวังสาริกา
นะสุดท้ายนี้นะก็นะต้องขอ อนุโมทนาและก็ขอบคุณกับนะรายการ นะวัฒนธรรมสร้างชาติ นะก็จะขอนะฝาก นะเป็นแนวคิดอย่างหนึ่งถ้าหากว่าในการที่จะ บูรณะนะปฏิสังขรณ์ นะวัดนะก็ดีนะหรือว่า นะญาติโยมก็ดีที่จะสร้างบ้านก็เหมือนกัน นะวัด ก็ถือว่าเป็นการบูรณะ นะให้พอประมาณกับสิ่งที่เรามีอยู่นะสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราบูรณะให้ดี นะมี ความคงทนนะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ นะก็จะเป็นการดี นะแล้วก็สุดท้ายนะก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่า นะญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์หรือว่าเห็นแล้ว นะอยากจะมาชม นะอุโบสถไม้นะของวัดวังสาริกาเราก็ขอเชิญมาได้นะทุกวัน นะถือว่าสิ่งของนี้เป็นของญาติโยมทุกคน นะก็ขอฝากเขาไว้
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางรางเพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อรถไฟชานเมืองสายสีแดงโครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวลลอย 4 Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อีกหนึ่ง สถาปัตยกรรมสร้างสรรค์งานด้านศาสนสถานคือวัดเขาวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เป็นการจัดงานออกแบบวางผัง landscape hardscape ได้อย่างสวยงามครับท่านผู้ชม เคารพในธรรมชาติโดยรอบทุกอย่างเข้ากับลักษณะของภูมิประเทศ ผมพาท่านผู้ชมมาอีกหนึ่ง แนวคิดวัฒนธรรมสร้างชาติ วันนี้วัฒนธรรมสร้างชาติเป็นการนำเสนอในลักษณะของศาสนสถานหรือวัด นะครับศาสนาประเพณีวิถีชีวิตเชื่อมโยงกัน บริเวณนี้เป็นบริเวณผืนป่านะครับอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี จากผืนป่าที่ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีชุมชนอยู่โดยรอบแน่นอนที่สุดครับก็จะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมีวัดนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นสำนักสงฆ์ เรามีศิลปะแขนงหนึ่งของไทยในด้านของสถาปัตยกรรมชัดเจนที่สุดคือสถาปัตยกรรมไทยนะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับคือการออกแบบที่สอดรับกับลักษณะของเชิงเขา ท่านผู้ชมครับ ลักษณะของการออกแบบนี้เข้ากับ สภาพแวดล้อมด้านหน้ามีแอ่งน้ำเพราะว่าด้านหลังเป็นส่วนสูงนะครับน้ำก็จะไหลลงมาและลักษณะของสถาปัตยกรรมไทยนั้นไม่ว่าธีมของสีหรือลักษณะของหลังคานั้นป้องกันแดดป้องกันฝนนะครับ พออยู่นำไหลเขานะครับถ้าคิด จะเห็นว่าจะลดหลั่นกันไปเข้ากับลักษณะของภูมิประเทศซึ่งทาง เรื่องของการออกแบบเราเรียกว่าลักษณะของ contour นะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลลงมาจากเขาก็จะลงมาเก็บบริเวณนี้เห็นไหมครับและการดีไซน์ต่างๆในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นสะพานนะครับใช้เป็นไม้เพื่อจะให้สอดรับกับลักษณะของสภาพแวดล้อมที่นี่ที่นี่จึงเป็นแหล่งหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวมามากมาย แต่อาคารหลังนี้เท่าที่ผมทราบนะครับท่านเจ้าอาวาสท่านมีความรู้ละเอียดผมว่าสถาปนิกหรือแม้แต่ผมบางครั้งก็ยังทำไม่ได้นะครับมันสวยงามมากครับ เห็นไหมครับหน้าบัน มันเข้ากับลักษณะของสถาปัตยกรรมไทยท่านไปดูที่ไหนก็ไม่มีในโลกใบนี้นะครับ ลักษณะของธีมสีเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับไม่ขัดแย้งกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ผมยังชื่นชมแล้วก็ ทึ่งนะครับเพราะว่าผมมาทราบทีหลังว่าไม่ใช่สถาปนิกเลยท่านเป็นเจ้าว่าท่านมีความรู้และความสนใจเหมือนกับที่วัดถ้ำประทุนผมเคยท่านผู้ชมไปดูอีกครั้งหนึ่งที่นั่นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ทั้งหลายลังปวงจดกำเนิดจากความศรัทธาของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็ด้วยความคิดสร้างสรรค์ด้วยกุศโลบายของพระที่ท่านจะทำยังไงให้ผู้คนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสใน สิ่งที่เป็นศาสนาในพระธรรมท่านก็ทำให้คนมาท่องเที่ยวมาไหว้พระทุกอย่างผสมผสานอนุรักษ์สิ่งที่เป็นกายภาพอนุรักษ์ ชุมชนยังอยู่ที่เดิมเขาอยู่ที่เดิมได้เพราะเขามีรายได้เพราะชาวบ้านอยู่โดยรอบเอาของมาขายแล้วมีความภาคภูมิใจเมื่อเห็น อาคารเหล่านี้สู่สายตาสื่อมวลชนเห็นไหมครับว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนครบเครื่องครบครันนี่คือเป้าหมายของรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ ต้นทุนทางวัฒนธรรมคือพลังสำคัญในการสร้างชาติครับ วัฒนธรรมสร้างชาติ สถาปัตยกรรมสร้างสรรค์งานด้านศาสนสถาน เป็น3ตัวอย่าง ที่ต้องการนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า จากสิ่งที่มีอยู่เดิม คือความเชื่อความศรัทธา ศาสนาถูกการพัฒนาต่อยอดยังคงไว้ซึ่ง กุศโลบายในการสร้าง ความเป็นยูนิตี้ และวันนี้ได้ถูกการพัฒนาต่อยอด กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบัน นี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติครับ ต้นทุนทางวัฒนธรรมเราเชื่อว่าจะเป็นพลังสำคัญในการสร้างชาติ สร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับ